Summon นางฟ้าบินมาครับผม <laughs> แล้วก็ Barbarian Slinger ปลาหอกปลาหอกจึกจึกป้อมมันกำลังจะพังแล้วเพื่อน อีกนิดเดียว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Grow Castle สร้างป้อมปราสาททำลายล้างศัตรูกันในตอนที่ สี่ กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ลองใช้เจ้าราชาโครงกระดูกที่เป็นแม่ทัพตัวนี้ summon ผู้ช่วยออกมาแบบยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะสำหรับในวันนี้นี่เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำการอัปเกรดเจ้าอัศวิน แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนบางตัวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ของน้องๆทุกๆคนด้วยนะ ที่ช่วยแนะนำเข้ามาว่าควรจะเล่นแบบไหน ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋อัปเกรดป้อมปราสาทต่อสู้ในวันนี้กันด้วย เริ่มเล่นกันเลยเถอะ จะบอกว่าตอนนี้นี่พี่แบบว่า มีเงินอยู่แสนเก้าหมื่นได้มาจากการที่เปิดจอทิ้งไว้แล้วก็มีคนมาส่งเงินเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้อาจจะยึดอาณาจักรเพิ่มเติมกันด้วยนะสำหรับตอนนี้เจ้าอัศวินคนนี้รู้สึกว่า จากคอมเมนต์มีน้องๆอยากจะให้พี่อัพให้กลายเป็น Barbarian นี่ตัวไฟตัวนี้นะ เห็นบอกว่าใช้ในการทำลายป้อมศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยม โจมตีได้ดีมาก ไม่ต้องมาเน้นป้องกัน งั้นตอนนี้พี่จะอัปเกรด นี่กลายเป็น Barbarian จัดไป ยอดครับผม เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน White Mage ที่แบบว่าลด cooldown ไม่ค่อยจะใช้กันเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเป็นเจ้า Slinger summon ห้า Slinger ทหารพลหอกครับผม จัดไป อุ้ยเลเวลสิบเอ็ดมีการแบบว่าเปลี่ยนคลาสอืมก็ยังเป็น Slinger อยู่ อัพไว้ก่อน นี่เลเวลสิบเอ็ดเปลี่ยนคลาสเลยเพื่อนจะไป แล้วก็ควรจะเล่นเป็นแม่หอกพิษหรือว่าจะเป็นเจ้าหอกสามง่ามอันนี้ดีนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ยังไม่ถึงเวลา อัปเกรดป้อมปราสาทนี่ให้มันแบบว่าดูดีขึ้นนะผม แล้วก็พลธนูด้านหลัง พี่ก็จะต้องอัพเยอะๆปั๊บปราบเหลือ ห้าหมื่นเก้าพัน ครับผม อัพเจ้าหนอนขโมย เอ็ม พี กันด้วยปราบปราบไหนดูซิเฮ้ยเลเวลหกเจ้าไส้เดือนจะกลายเป็นไส้เดือนหนาม อัพเยอะๆเออจ้าไส้เดือนอุ้ยลุย ตอนนี้นี่บอกเลยว่าโคตรโหดมาเจ้าตัวหอก Slinger อุ้ยพลหอกขว้างอาวุธอืม Barbarian ออกไปลุยเฮ้ยตอนนี้โอ้โห แม่ศัตรูนี่แทบไม่ได้ฟาดฟัน เฮ้ยพลธนูด้านหลัง ยิงไปเลยเพื่อนโอ้โหตอนนี้พลังโจมตีโคตรขี้โกงอุ้ยเรียกได้ว่า แทบไม่ต้องเดินมาเลยนะศัตรู โอเค บอสุก้า บุ้ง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 หูยตายเกลี้ยงแม่เราอัพป้อมมาแบบนี้มีโอกาส ชนะป้อมปราสาทหลายป้อมนะเนี่ยกำจัดเจ้าตัวเขียวพลหอกออกไปปามันเฮือสำหรับตอนนี้นี่เพิ่ม critical ไปดูหน่อยสิเห็นมีน้องๆบอกว่าให้เราทำการลองไปยึดป้อมที่นี่แปดสิบอันนี้ครับผมเหมือนเราจะได้สมบัติที่เป็นหินในการ summon พวก golem อะไรแบบนี้ใช่ไหมไปเลยเพื่อนล่าสมบัติกันหน่อยสมบัติอยู่ด้านหลังครับผมมายิงไปบึ้ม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 โอ้ตอนนี้นี่น่าจะผ่านสบายๆครับผมมา Slinger ปาหอก โอ้โอ้โหย อืมพลธนู อย่ากระหน่ำยิง จึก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  เอ็ม พี ยังเพิ่มสบายๆอยู่ เจ้าใจแอนกระบองชมพูแช่แข็งศัตรู แข็งปุ๊บตายปั๊บ ดูสิเพื่อนตอนนี้ เฮ้ย Barbarian ออกมาลุย เฮ้ยนั่นแหละเดินเข้าไปแนวหน้าครับผม โอ้โห Barbarian ดาบคู่นี่ เฮ้ยโคตรโหดโจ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  ฟันศัตรูกระจุย มาบาสุก้าปิดฉากได้ ruby ครับผมอ่าสำหรับ ruby อันนี้เราติดตั้งไว้ตรงไหนตรงนี้ครับผมสวมใส่เข้าไปลุย summon golem โอ้โห ตอนนี้มีกำลังเสริม golem คริสตัล อย่าหุยต่อยพื้นระเบิด เร่งความไว ไปต่อครับผม wave ที่ห้าสิบเอ็ด โอ้โหพอมี golem summon มานี่เฮ้ย โหดโหดตั้งสองตัว อืม golem กระหน่ำต่อยพื้น อุ้ยโหดมาก victory สบายสำหรับด้านหลังตรงนี้นี่พี่ควรจะซื้ออะไรกันดีนะใครที่รู้ก็ลองแนะนำกันหน่อยนะทุกคนนี่วางได้ตั้งสองอันอัปเกรดป้อมปราสาทข้างล่างครับผมนี่ สร้างกำแพงเฮ้ยโอ้โหป้อมปราสาทที่โคตรแข็งแกร่งนี่แล้วก็ archer ของเราตอนนี้หมวกทองกันแล้วนะลุย ไปเลยจ้า golem คริสตัล Barbarian Slinger โอ้โหกระหน่ำ <laughs> โหดมากปาหอกแล้วก็ดาบคู่ อือ บาซูก้ายิงบุ้ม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  เฮ้ยเจอกลุ่มนี้เข้าไปนี่เฮ้ยบอกเลยว่าพลังทำลายนี่สุดยอดจริงๆโอ้ victory อย่างรวดเร็วแทบไม่ต้องอัปเกรดอะไรกันแล้วนะตอนนี้ พลังแบบสุดขีดจริงๆเอาละเออรับเครื่องบรรณาการ แล้วก็รอไปก่อน อืมข้างบนสบายๆมากเออตอนนี้นี่ปล่อยแบบว่าพวกมันทำลายแนวหน้าไปก่อน หืมจึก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  เฮ้ยเร่งความไว victory ตัวอะไรที่พี่ควรจะเปลี่ยนอีกพวกจอมเวทนี่น้ำแข็งสายฟ้ากับไฟนี่พี่ควรจะทำการเปลี่ยนกันบ้างดีไหมแต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็มาอัปเกรด Golem Master กันนิดหนึ่งมา Golem Master ถ้าจะเปลี่ยนคลาสโอ้โหกลายเป็นตัวขาหินใช้ยี่สิบเพชรจะบอกว่าคราวนี้นี่ได้ skill อะไรเนี่ย Power Attack เพิ่ม Attack ของโกเลมทั้งหมดจัดไป แล้วก็พี่ควรจะเปลี่ยนเป็นสายไหนกันดีนะโอ้โห มีหลายสายเหลือเกินลุย โกเลมที่โหดขึ้น มาตอนนี้พลังของเจ้าโกเลมนี่รุนแรงมากกว่าเดิม บัมบัมโอ้โห เรียกได้ว่าเจอแต่พวกตัวยักษ์นี่ตัวอื่นๆแทบไม่ต้อง summon กันเลยนะ victory เดี๋ยวเราลองมายึดอาณาจักรหนึ่งร้อยสามสิบตรงนี้กันดูมาลุย ป้อมปราสาทของศัตรู Slinger ออกไป Barbarian เออนั่นแหละกระหน่ำเลือดสี่หมื่นนะผมอุ้ยป้อมของมันนี่โคตรเท่ครับผมแม่เป็นป้อมแบบของเราด้วยใช่ไหม นักธนูยิง อย่า จึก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 บอสุก้าถล่มศัตรู เฮ้ยแช่แข็งมันหน่อย อือสายฟ้าก็หนีปิงเปรี้ยง เฮ้ยจอมเวทไฟอือความแรงนี่ อุ้ยมันโหดมากไอ้ป้อมของเรายังโหดไม่พออัปเกรดนักธนูแนวหลังเออหมวกทองกันเยอะๆมาตอนนี้นี่ wave ห้าสิบห้าเดี๋ยวได้เจอบอสแน่นอน เอาละ Slinger ปาหอกครับผมจึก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  Barbarian ออกไปลุย อืมตอนนี้แนวหน้านี่ <laughs> เต็มไปด้วยโกเลมยักษ์มาสายฟ้าเปรี้ยงๆเร่งความไว ยิงธนู ว้าว victory เหมือนเมื่อกี้จะได้สมบัติอะไรสักอย่างตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็มาอัปเกรดใช้ สองพัน กับอันนี้ปริง สามพัน สี่พัน นะผม อุ้ยตัวเก็บเงินค่อนข้างเยอะ นี่จ้างคนขุดแร่ครับผมแล้วก็ตรงนี้นี่พี่ควรจะซื้ออะไรก็ อืมลองบอกกันด้วยนะทุกคน wave ห้าสิบเก้า ไป Barbarian อุ้ยดาบคู่ออกไปกระหน่ำด้านหน้า อุ้ยแนวหน้าครับผม อือหือ ฟันกระจุยกระจายแน่นอน Slinger เดินปาหอก จึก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  โอ้โหโจมตีแรงมาก อืม ตอนนี้ เฮ้ยชึบชึบ victory เรียกได้ว่าพี่แทบไม่ต้องใช้ skill อะไรมากมาย เฮ้ย บึ้มบึ้ม แนวหน้าก็เพียงพอผม เฮ้ย ไอ้บอสไททันมาเตะ อือหือ victory เดี๋ยวเราอัปเกรด นี่ตัวนี้กันนิดหนึ่ง ปั๊บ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 เจ้าดรูอิด พี่ควรจะเปลี่ยนคลาสกันดีไหมอืม มีแบบว่าตัว summon หมาป่า แล้วก็ summon เหยี่ยวครับผม เฮ้ย ตัวไหนกันดี ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้จอมเวทสายฟ้า เดี๋ยวพี่จะลองเอาออก แม่ลองเปลี่ยนเป็น เอ่อ Angel กันดีไหม summon ห้านางฟ้าครับผม ลองใช้กันดู อัปเกรดกันนิดนึง เออ summon นางฟ้าบินมาครับผม <laughs> อุ้ย นางฟ้าสุดสวย ลงไปฟัน ชึกโอ้ยการโจมตีทางอากาศ แล้วก็ Barbarian โอ้โห golem เยอะแบบนี้แทบไม่ต้องขยับตัว แล้วก็ Slinger ปาหอกปาหอก จึกจึกหรือว่าเราจะเน้นสาย summon ไปเลยดีนะ ไม่รู้เลย โอเค อืมพลธนูด้านหลัง นี่จึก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  victory ตอนนี้เราจะมาอัปเกรดป้อมปราสาทสองขั้น พลธนูอีก อืม กลับไปแก้แค้นป้อมนี้กันเถอะ ลุย มา ปล่อยแบบว่าศัตรูออกมาเยอะๆ นี่ summon พลธนูยิง อย่า บาซูก้า เออ ยิงแบบว่าปิดทางมันไว้ก่อน แล้วก็แช่แข็งศัตรู อุ้ย จอมเวทไฟ เบามากครับผม เฮ้ย ยิงมันหน่อยตัวพวกนี้นี่ โอ้ย มันทำลายป้อมเราโหดมาก เฮ้ย พลธนู กระหน่ำ โอ้ย เฮ้ย ยังไงก็สู้ เกือบไม่ได้ครับผม เลือดเหลือสามร้อย เฮ้ย summon สามตัว เออ ป้อมของมันต้องแตก อืม เร็วเข้า แช่แข็งเฮือ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไหวหรือเปล่า ป้อมมันกำลังจะพังแล้วเพื่อน อีกนิดเดียว เฮ้ย พลัง splash damage ของเรา เออพลธนูยิง บาซูก้า ตุ้ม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 เอ้ย เร็ว ระเบิดครับผม โอ้ย โคตรเหนื่อย ได้มาอีก ที่หนึ่งกันแล้ว ได้เงินครั้งละ หนึ่งพัน กันเลยล่ะ wave ที่หกสิบสี่ wave สุดท้ายของวันนี้ อย่าบึ้ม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  แม่บาซูก้าก็ดีนะ แต่พี่ควรจะเปลี่ยนตัวไหนกันบ้าง ทุกคนช่วยดูกันนิดหนึ่ง แม่ไว้จะเก็บตังค์แล้วก็ซื้อฮีโร่ตัวใหม่ให้ถูกใจ อย่ากระหน่ำ skill เข้าไปปึ๊บปึ๊บอย่าอือโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าใน part นี้นี่สุดมันกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย แนะนำพวกฮีโร่ตัวใหม่ๆหรือว่าการอัปเกรดให้พี่กันด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอุ้ยมันจริงๆ